รู้ไหมว่ามีแต่คนทักพี่ตลอดเลยว่านึกถึงนุเนี่ยนึกถึงเรื่องเดียว
อะไรครับ
หนวดคุณ
โดนหลอกมามาถามเรื่อง ให้สอนเทรด
อ๋อ
คือจริงๆไม่ได้อะไร
คือตอนแรกนึกว่านัดเจออยากเจอ
นึกว่าคิดถึง ทักมานึกว่าคิดถึงโอ้ยไม่ได้เจอพี่นะอ๋อไม่ใช่หลอกมา
เนี่ยพวกผมอะไม่ผ่านอะมันพรุ่งนี้ก็มีเฮียอยู่
เฮ้ย เฮียไหน ดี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 เฮียไหน
เฮ้ย
สามตำนานสามอะไร
สามตำนาน
ตำนาน
สามตำนาน
สามตำนานบุรีรัมย์
อย่าให้เขาอยู่ด้วยกันอย่าให้เขาอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันแล้วเป็นไงครับ
ล่มล่ม
สวัสดีครับทุกคน week นี้ก็เปิด week ใหม่มานะแบบ week ที่ แปด ของทีม Buriram United Esports นะครับบอกเลยว่าเจอตึงมากครับ เจอคนข้างหลังนี่เองก็คือทีม อี เอ แล้วก็เบคอนนะต้องผ่านไปให้ได้ ถ้าผ่านด่านนี้ไปไม่ได้ก็เรียบร้อยนะ อยากไปหรือเปล่า อยากไปเปล่าคุณนะ
อยากไปครับ
แล้วคุณต้องทำร้ายเพื่อนคุณที่อยู่ข้างคือคุณทำได้ไหมทำลงหรือเปล่า
ก็มันเป็นการเกมกีฬาครับ
ตอนนั้นยิ้ม เสือข้างยิ้ม
มันเป็นเกมกีฬาครับ
แล้วคุณทำได้ไหมคุณดูนี่สายตาสายตาน้องแบงค์เขาพูดมาก่อนที่จะเริ่มพวกนี้ก็คือแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ถ้าเป็นในวอลล่าสุดก็คือฝนตกหนักแล้วเขามาแข่งไม่ได้
อ่า
มีคนเขาติดอยู่ตรงป้ายรถเมล์ปะมีคนอ่ะขับรถมาจอดแล้วก็เอาเสื้อกันฝนให้มาแข่ง
กูติดฝนอ่ะกูนั่งมอเตอร์ไซค์มา
เอาดิโคตรแบบอเวนเจี๊ยบเลย
ก็มาถึงก็ชนะเลยกูเอาแต้มเขาเลย
โอ้โห
และเปิดมากับน้องแบงค์ครับก็ครับสู้ๆนะครับวันนี้ซ้อมมาเต็มที่หรือเปล่า
เต็มที่ครับ
สวัสดีครับ พี่ว่าเป็นไงบ้างครับ
วันนี้เหรอ ยากเลยวันนี้
นี่
นี่คือนี่คือต่อหน้าเลยนะ
ให้มีให้ใครเข้า
ให้บุรีรัมย์
เฮ้ย
แล้วถ้าไม่มีบุรีรัมย์ให้ใครเข้า
ก็ให้ก็ให้บุรีรัมย์อยู่ดี
เอ้า
จากจากฟอร์มจากฟอร์ม
อ๋อจากฟอร์ม ขนาดนั้นเลยหนูพี่พูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแบงค์เอาให้
แวะทักทายหนูๆกันหน่อย เฮ้ยมีอะไรเปลี่ยนไปครับทุกคนตัดผมมาหรือเปล่า ทำไมถึงไม่ตัดผมมา
ไม่รู้ครับอยากตัดครับต้องตัดผมยาวเกิน
รู้ไหมว่ามีแต่คนทักพี่ตลอดเลยว่านึกถึงนุเนี่ยนึกถึงเรื่องเดียว
อะไรครับ
หนวดคุณ มีอะไรจะฝากบอกเขาหน่อยไหม
จะไม่โกนครับเดี๋ยวโกนแล้ว
อ้าวคือคือยังไงคือจะโกนก่อนไปเพย์ออฟหรือว่า
เดี๋ยวโกนก่อนเพย์ออฟครับ
อุ้ยคุณก็จำหน้าคุณไม่ได้ดิ โอเคก็ทุกคนอยากให้นุโกนหนวดหรือไม่อยากให้นุโกนหนวดก็คอมเมนต์มานะครับผมวันนี้ก็เปิดมาที่ตึกเลยนะครับบอกให้เลยว่า week นี้มันเดือดไงเจอ อี เอ แล้วก็เบคอนก็เปิดมาซัดเลยเราแบบไม่ต้องกินข้าวเราเปิดมาซัดเลยได้ข่าวว่าวันนี้คนข้างๆของคุณเนี่ยเขาบอกเขาเตรียมฉลองละ
ใช่หรอ
ใช่เขาบอกชนะนี่พี่ไปกินมื้อพิเศษกันไหม
เฮ้ย มื้ออะไรเดียว ไอ้อาบอกยังไม่รู้เรื่องเดินหนีกูด้วย
ไม่ใช่ก็ชวนไปกินของแบบฉลองไงนี่หนีไปนอนแล้วพอพอพู
เดี๋ยวโทรหาคนเลี้ยงก่อนนะ
คนเลี้ยงคืออ๋อโทรหาคนเลี้ยงก่อน แล้วมีคนจ่ายหรือเปล่าวันนี้
อ่า กินกันได้เลยทุกคนแต่ว่าขอโทรหาคนจ่ายก่อนนะ
ไปครับทำการ test อุปกรณ์ก่อน อุ้ยคนดังเจอคนดัง อันนี้คือการทำงานเบื้องหลังของศูนย์บำบัด ROV นะครับทุกคน นี่ผมให้มาดูถึงหน้างาน นี่ครับวันนี้น้องๆก็ทำการเซตอุปกรณ์กันเรียบร้อยวันนี้น้องป๊อกลงก่อนนะครับผม นี่อันนี้ดวลกับปีจูนะ ปูจานลองไม้ปีจู <laughs> ยิ้ม ยิ้มอย่างเดียว นี่ที่เหลือก็เป็นน้องๆนะวันนี้มาในร่างที่แบบสมบูรณ์พร้อมครบถ้วน
ไปไบเทคกันน้อง
ถ้าวันเนี้ยพวกผมอะไม่ผ่านอะมันพรุ่งนี้ก็มีเฮียอยู่
เฮ้ย เฮียเฮียไหน ดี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 เฮียไหนเฮียลิกเหรอ
เฮียคณิน
อ๋อเฮียคณิน
เฮียคณิน
เฮ้ย
ใช่เฮียคณินยังอยู่
ถ้วยมันอยู่ในอากาศ
ช่วยมันอยู่ในอากาศตอนนี้
อยู่ที่จะคว้ามันได้หรือเปล่า
ใช่ ขอให้ได้ไปครับวันพรุ่งนี้
สาธุ
นะ
และเอาป้อมด้านล่างครับฝั่งของบุรีรัมย์ครับได้และชัวร์ๆตอนนี้ได้สองทางและเกี่ยวใส่พิชูครับเดียววี่และตรงกลางเว้นการเข้าครับเสียสามทางและอีอารีนาครับและเดียววี่ยกพิชูเข้ามาครับขอยิงจีหน่อยครับทุกอย่าง
ได้แล้วได้สามแล้ว ไหวนะไหวนะ
damage มันมีและพิชูครับดูจะทน damage ไม่ไหวเอสวายวาร์ปกลับบ้านได้ก็จริงครับแต่เกือบตายเหมือนกัน
ตอนนี้ก็สถานการณ์ late game นะครับสิบประมาณสิบเจ็ดนาทีนะต้องเอา God Slayer ให้ได้นะครับแล้วจบเกมของ อี เอ ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสามของ
โซโล่ลึกนะ
Play-off ของเรานะเฮ้ยโตโลลึก
เฮ้ยเฮ้ยสวย
มายัดทุกอย่างแต่ลิกกี้โดน damage ครับจากตัว
เฮ้ย
โคเรา
ของครับพิจูมาหนักหน่วงครับแต่ว่าพิจูโดนดึงกลับมาครับและตายทันทีครับจากเดียววี่ครับที่เข้ามาคิวครับและโดนยกมาอีกทีครับแต่ตัวของนูนูก็ตายไปเหมือนกันครับลีแกนเข้าไปรับแต่ว่ามันไม่เต็มวงยังไม่มีใครตายเพิ่มเติมครับและเสียแค่คนเดียวเท่านั้นแต่บุรีรัมย์แต่ฝั่งเอียเสียไปสามโอ้เปิดอ่ะไม่มีคิวคิวและคิวคิวกลับไปบ้านครับเหลือแค่บุรีรัมย์ตีติ่งก่อสร้างและเรียบร้อยเกมแรกตกของ
ไอ้บ้าโคเรา สวย สวย อุ้ยได้อยู่ สี่สอง ชนะแล้ว สวย
Buriram United Esports
นำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์
โอ้โห ตัวโคตรโหดตัวดีจัดตัวดีจริง
โหดจริงโค้ช ของจริงเลยอ่ะ
ต้นเลด
ใช้ตัวเต็มเมทใหม่ไหมเดี๋ยวจัดเลนข้างสองเลนชนะเราไม่ตรงกลางไม่พอวง
เฮ้ยนิกกี้
เอ้เวลาผมเรียนผมไม่ผมไม่ขึ้นมา
โหดมากเลย ว่าน้องหน่อยผีหน่อย
สองที่สองที่
มันมันมันผีกองไป
น้องๆก็เข้าห้องเกมสองเป็นที่เรียบร้อยนะครับบอกให้เลยว่าเกมหนึ่งเมื่อกี้นี่ ทั้งสองเลนข้างเราก็สบายนะครับเขาทำไม่ได้รวมถึงเราก็เล่นประคองไปจนถึง late แล้วก็ปิดเกมได้นะครับบอกเลยว่าเล่นดีมากเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเกมที่สองนะครับ หนึ่งส่วนสามของความสำเร็จที่ได้เข้าเพย์ออฟทุกคน ลุ้นกันต่อ
ลิกกี้มาเพื่อขยี้คนล้วนๆเพราะลิตเติ้ลบอยรับให้หมดแล้ว
เอ้ยมันขนาดนี้เลยฮะฮัลโหลแล้วมา
และขยับ
สวย
ต่อครับโตโร่เดียววีเอาให้แบกทั้งโลกเลยครับผมด้านล่างโดนเสิร์ฟโดยซีครับส่วนด้านหลังติดวัวครับนี่ฮะกู๊ดมอร์นิ่ง
สวยแล้วสวยแล้ว ไม่เอ็นนะเนี่ย ไม่เอ็นทีมโหด
วัวไม่ขยับแต่นี่วัวขยับอยู่วัวโม
ไม่รับไม่รับ
ณโด่งหิวดาวนี่ณโด่งนี่กองเชียร์อันดับหนึ่งนะ
แฮปปี้ ใส่ฮะแล้วจับแต่เจอวัวฮะโอ้โหแล้ววัวเอาหมดเลยครับเนี่ยครับเอาหันไปสวนมาได้แล้วบัตรลิชวลครับโอ้โหข้างซ้ายลิกกี้ตีฟรีแบบนี้โนพิกเจอร์เอนเตอร์เทนเมนต์ครับสู้ไม่ได้ครับ
สวย สวย คุ้มแล้วได้แล้วอย่างนี้ใจชนะแล้ว ว่าแล้ว
มันสู้ไม่ได้จริง
เกมสองครับผมบรรยากาศได้สามทางแล้วนะครับเตรียมจบนะ
เอาเอาวัวเอาวัวเอาวัวนี่จะล่า
เปิด God Slayer ครับผมโอ้โหตัวโคตรแรง
วัวครับโอ้โหแต่ดู นี้แล้วโดนเหยียบมาแล้วหันก็ไปสู้มาก็เป็น
ยกสามโอ้โหเดี๋ยวพี่
ขวาย
กสาม
แฮปปี้ ยังอยู่เดี๋ยววี่ยังอยู่แฮปปี้ดูดูแฮปปี้เฮ้ยพอแล้วโน้
ใครก็ได้
โอ้ยจะตัวอยู่แล้ว
ไอ้ลิงยกสาม
เดินสะดวกเถอะ
ไอ้เดียวยกสาม
ไม่รู้ผมไม่รู้พี่ผมจะไปไปแท็กผมจะไปไปแท็กไป
เรียบร้อยครับ สองศูนย์ ครับโดยบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
มาว่าโค้ชบูจะพาไปเพลย์ออฟเหรอ
โหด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 
ไงน้องๆเล่นดีไหม
โหดมากโหดมาก
เวอร์เวอร์จะไปเพลย์ออฟ นูนูจะไปเพลย์ออฟอ่ะเดี๋ยวพี่ยกสามก็จบมาแล้วนะครับนำมา สองศูนย์ นะครับบอกเลยว่าโหดมากนะครับมีวัวน้องเดียวนะครับอีกนิดนุนุหรือจะไฮเตะลิกกี้ที่แบบเฉิดฉายกันจัดเลยก็ สุดยอดมากครับน้องๆเป็นไง สองส่วนสามแล้วนะทุกคนตอนนี้เหลืออีกอะไรเหลืออีกหนึ่งส่วนก็คืออะไร กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับน้องๆ Buriram United Esports สิครับ จังหวะนี้เพย์ออฟอยู่ไม่ไกลแค่นิดเดียวตอนนี้เรามาสองส่วนสามของการที่จะได้เข้าเพย์ออฟแล้วในส่วนที่สามเนี่ยอีกหนึ่งส่วนเนี่ยที่หายไปคืออะไร
ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Buriram United Esports ด้วยครับเพราะผมจะเข้าเพย์ออฟ
นี่อันนี้คืออีกหนึ่งส่วนที่หายไปก็เป็นกำลังใจให้น้องเกมสามสู้ๆ
ว่าทางฝั่งบุรีรัมย์เองเนี่ยอยากจะหา fight นะตอนนี้ครับ
ลิกกับแดงมาดิโคตรและดูไอเทมดิโคตรรวย
มาแล้วสองรอบครับดูจะไม่สวยสักสองได้ครับแต่ว่าเฮ้ยเลเยอร์ครับซับเลเยอร์นะมันปล่อยมาที่บรรกาศตรงกลางและเคลียร์ป้อมกลางมาได้
รู้จะเกิดแล้ว
ไปเสร็จปุ๊บครับมีลิกกี้
คีไม่เข้านะเว้ยคีไม่เข้านะเว้ยคีไม่เข้านะเว้ย
กลับมาตรงนี้ครับแล้วพาลาเยอะเหลือเกินครับฝั่งของบุรีรัมย์ครับคนเคนวอลแล้วฝั่งของในขณะที่วิตบมาต่อ
เดียว
และลิกกี้ยิงเกี่ยวมาตายไปต่อแล้วพยายามจะยื้อต่อแต่ตรงนี้ครับนูนูโดนสกิลมาลิกกี้ครับยิงเข้าไปด้านหน้าเลยกับลีกัน
ไม่ไหวมันเยอะไป
ได้ก่อนแล้วเหลือที่ด้านบนครับที่ด้านบนครับพยายามจะยื้อ
เกมหน้า
ความสามารถและเป็น
ไม่เป็นไรบอลตัวตัวแม่งแบบแม็กไปหมดแล้ว
มาเพื่อยื้อดีว่าสวิตของอีอารีนา
นิดเดียวอ่ะน้องอีกนิดเดียวนิดเดียวเกมหน้า
นิดเดียวนิดเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิวๆไว้เราอ่ะมันต้องกดดันเราไม่ต้องกดดันด้วยเราอีกเกมเดียวมันต้องสองเกม
เออมาเล่นมาเล่นตัวโกงมาแล้วไอ้อย่างไอเน็ตมาจ้า
ไอเน็ตมันอิมแพคเนี่ยมันเปิดยากไป
จบเกมสามเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็โดนตีโต้เป็นสองต่อหนึ่งนะครับ เปอร์เซ็นต์เราก็ยังสูงมากอยู่ดีครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปรอดูเกมสี่ก็ต้องบอกเลยว่าเกมแค่ ตัวเขา ภาษีค่อนข้างดีนะครับดีกว่าเราก็เล่นได้ดีมากแล้วอาจจะสะดุดตรง God Slayer ไปนิดเดียวเท่านั้นไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเกมสี่ส่งใจให้น้องนะครับ
พยายามบีบพื้นที่แล้ว บีบฝั่งดูค่อยๆแย่ป้อม เคาะเคาะเคาะเฮ้ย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 ชักไวชักไวเฮ้ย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 
เอาแล้วเขาโซนก่อนแล้วครับ
แล้วน้องแบงค์โผล่มาตรงนี้แล้วไถ่น้องแบงค์ออกไปก่อนแล้วเฮ้ยเจอแล้วไก่ครับมือห้าพันแล้วให้เคนวอลตัดไปเจอเซอร์ไพรส์แล้วน้องแบงค์หล่นลงไปเอายาจัดจัดแล้วข้างซ้ายมาเอสวายโดนต่อโดนเซอร์ไพรส์จากปราสาทสายฟ้าตรงนี้ครับเอ้าโอ้โหหน้าไฟเจอเซอร์ไพรส์ครับมีโอกาสในการเอาตัวเหมือนกันเวลาพยายามจะไล่ใจระเบียดไปเรื่อยครับตรงนี้แล้วป้อมตรงกลางแล้วยังไงต่อครับแต่เดี๋ยวมีเจ็ดอยู่เหมือนกันตีแล้วว่าตรงกลางไปแล้วป๊อกเข้าไปคีเบเกอร์ไล่ทางโกล่าไปก่อนโกล่าไม่มี flicker นะครับโกล่าไม่มี flicker นะครับอาจจะตายได้ นะแล้วเรียบร้อยเลยครับ ตอนนี้แล้วบุรีรัมย์จะไปเพย์ออฟเรียบร้อยครับบุรีรัมย์อีสปอร์ตครับชนะด้วยสกอร์สามต่อหนึ่ง
เราได้ทีมสุดท้ายที่ไปสู่รอบแชมเปี้ยนชิพนั่นคือทีมของ Buriram United Esports ครับนี่ฮะโอ้มีสามบอลยกจอนี่ป๊อกป๊อกยกเก้าอี้ฮะ
ไอ้น้อง โอ้
โอ้ไอ้น้องครับเกรงใจอุปกรณ์ทีมงานบ้าง โอ้โหนะครับขอแสดงความยินดีครับกับทีมสุดท้ายที่เข้าสู่เพย์ออฟจนได้ตามครับเบคอนไทม์ครับฟูเซนและ พี เอส จี ครับ
วันนี้นะครับเปิดลีกมา เจอทีมเบคอน
ครับ
มีอะไรพิเศษบ้าง มีเงาปะ
ครับ
มีเงาแล้ว
ลุ้นอย่างเดียว
ลุ้นอะไรผมเห็นมีคนนึงบอกว่าโดนคุณหลอกมา
ใครโดนหลอกใครโดนหลอกแล้วครับ
โดนคุณหลอกมา เนี่ยนะคนนั้นแหละ
ครับ
เฮ้ยเงาแวบ
ผมเองลูกน้องผม
ลูกน้องเป็นมือซ้ายมือขวา
ข้างใครขวาสมัยก่อน
เฮ้ยใครขวาเลยเหรอ ไปเดี๋ยวเราลองเดินไปหากันหน่อยแนะนำเขาหน่อยว่าเขาเป็นใคร
ถามถามอย่างแรก
ฮะ
พูดคำหยาบได้ปะ
พูดได้เดี๋ยวเซ็นเซอร์
อ๋อ
เป็นไงบ้างอยู่ๆเจอมอนซัมเมอร์เซอร์ไพรส์ไหม
แต่อันนี้ปาฏิหาริย์อยู่นะ
ปฏิหารเลยพี่
ผมอยู่ใต้ดินพอดีกำลังไปไปธุระ
อ๋อสรุปคือ
คือนูทักเฟซมาพอดี
อ๋อแล้วอยู่ใกล้
ผมอยู่ เอ็ม อาร์ ที พระรามเก้าพอดี ผมก็เลยบอกเดี๋ยวสิบนาทีถึงเลย
แล้วโดนโดนหลอกให้มา
โดนหลอกมามาถามเรื่อง ให้สอนเทรด
อ๋อ
คือจริงๆไม่ได้อะไร
คือตอนแรกนึกว่าดัดเจออยากเจอ
นึกว่าคิดถึง ทักมานึกว่าคิดถึงโอ้ยไม่ได้เจอพี่นะอ๋อไม่ใช่หลอกมา ว่าพี่เทรดไงวะทำไงวะ
อ๋อแล้วใส่เสื้อทารอนพอดี
พอดีแบบเรื่องบังเอิญ
อ๋อก็ตกใจนึกว่ามาแข่งเป็นในฐานะ offlane ทารอนวันนี้
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เลิกแล้วเลิกแล้วแก่
สู้เด็กไม่ไหว
เกิดแก่เจ็บตายเหรอ
หนูก็เริ่มสู้เด็กไม่ได้
ดีใจที่ได้เจอมอนซัมเมอร์นะเพราะว่าทุกคนก็น่าจะแบบคิดถึงภาพของพวกผมกัน
ทำไมเดี๋ยวนี้กล้องบนโลกมันเล็กจังวะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพอไปนี่มันมันใหญ่สว่าง
มันจะมีกูดูลอย
สมัยอิวแบบสับอะสับอะ
สมัยผมสมัยก่อนผมสับปะ
สับครับ
สมัยก่อนอยู่กับนูนูนี่เป็นอะไรคุณพูดสิ สำเนียงทองคำปะ
สำเนียงทองคำใช่
ใช่เรียนข้างเปลี่ยนไม่หยุดเลย
กูงงเลยคนเยอะจังวะทีมกูใครที่คิดถึงผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมไปเชียร์บุรีรัมย์ที่ไบเทคไลท์ด้วย
แล้วก็ไปคอมเมนต์ในเพจนูนูว่า
เมื่อไหร่มึงจะได้แชมป์ พี่ม่อนรออยู่
โอเคครับผมอะไรนะพี่
อันนี้คือกระเป๋า ตำนานครับใครมีกระเป๋าลงไหนจากรุ่นสู่รุ่นจากรุ่นสู่รุ่น กระเป๋าใบนี้ครับ
คือมันมีความลับอะไรอยู่
ถามบอกไม่ได้ดิบอกไม่ได้ดิ
จากรุ่นสู่รุ่นมันจะต้องรู้ว่ามันจะเป็นความลับครับผม
มันเป็นความลับถ้าบอกไม่ใช่ความลับ
ไอ้นี่แหละเขาเพิ่งมารีวิวเขาหน่อยพี่บอมในฐานะโค้ช
คือต้องบอกว่า
พี่บอมแบบ
ต้นกำเนิดของนักกีฬาโปรลีกทุกคนตอนนี้รุ่นใหม่ๆเนี่ย เกิดจากมาโคมูเนส
ใช่เหรอ
ใช่ครับ คุณไปสังเกตคอมเมนต์เขาหน่อยว่า
เขาเรียกว่าผลผลิตแล้วกัน
ผลผลิตกัน ผ่านมือมูเนสมาเขาคือผ่านมือมูเนสมา
ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ต้องผ่านมือจาน
ผ่านมือจาน
จานเนส
จานเนส
อันนี้จานมูเนส
จานมูเนส
ต้องรุ่นสู่รุ่นไง
รุ่นสู่รุ่น
จานก่อน
จานก่อน
แบบพูดมาโคมูเนสคืออะไรผมอยากรู้มากทุกคนน่าจะอยากรู้นะแบบคุณช่วยตอบ
มาโคมูเนสนี่คือมาโคที่ ทำให้ทีมไม่เสียเปรียบ
อันนี้รู้จริงนะ
รู้จริง
รู้จริงรู้จริง
เฮ้ยเฮ้ย
สามอะไร
สามตำนาน
ตำนาน
สามตำนาน
สามตำนานบุรีรัมย์อย่าให้เขาอยู่ด้วยกัน
อย่าให้เขาอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันแล้วเป็นไงครับล่มลม
วันนี้ก็ไม่มีผลกับทีมบุรีรัมย์และเบคอนแล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ วันนี้ก็คงเล่นกันเพื่อสุขภาพนะเต็มที่เขาเรียกว่าวอร์มมือไว้สำหรับเพย์ออฟ เดี๋ยวไปดูกันในเกม
ผ่านไปเร็วเหลือเกิน โอ้โหเร็วจะจัด เห็นเวฟกลาง
แล้วบุรีรัมย์ยืนเป็นบอยแบนด์รอจังหวะดักโอมาโดนเบิร์ตเมจตัวแตกครับเกาะเกิดทำงานแต่ไม่มีใครมาตามอดแล้ววาร์ปกลับมาใหม่คอมโบซอมบี้ก็มาบีครับสี่ต่อห้าผมก็สู้แต่ด้านหลังลิกกี้โดนขยี้ไปแล้วกดแขนยื้อและเพื่อนมารับตรงนี้และยิงใส่และคิมเตโดนไล่ครับข้างหน้ามีเคียวก็ยิงแต่ว่าตัวเอเนสแตกอยู่ดีและกลายเป็นฝั่งของบุรีรัมย์ที่สับมาแต่ไม่สับสนโอ้โหสับของดีมาขึ้นตัวกันหมดและเก็บมาสี่ครับบุรีรัมย์จังหวะนี้ก๊อตไม่ต้องแล้วมาพี่ เอาแล้วคาราชิบอกว่าผมเกิดมาที่ตีบ้านตัวลิกกี้เกิดมาเพื่อขยี้คนและดันเว็บตรงกลางครับตูตามมาแต่ตีนำมาเพื่อที่จะจบสิ่งก่อสร้างทันทีครับฝั่งของบุรีรัมย์
สวยน้อง เฮ้ย สวย
ไม่ไม่เด็กเกมแรกก็ยัง
ไงวิลเลจวิลเลจ
อะไรกีรีอ่ะ
อะไรกีรี
ในใน
เกี่ยวอ่ะพี่
ในในที่สุ่มไปเสื้อ
เฮ้ยฟังเกี่ยวรอดหรอฟังแล้วไอ้จำฟิวแบบนี้นะอันนี้นะพี่จำฟิวแบบไว้ช่วยกัน เนี่ยแหละคือแบบมันเป็นการเล่นแบบว่าไม่ต้องแบบ เรื่องความสนใจกล้าเล่นกล้าทำกล้าเล่นไป
โนโนพาวเวอร์เซิร์ชวิ่งช่วยอยู่ครับแต่โตโร่ด้านหลังก็โดนเก็บไปแล้วเรียบร้อยกับสับเกียวมาไม่ทันสงสัยจะมีความในการรับฟิกทุบมาจากมาร์กี้จัดมาจำแจมกดแขนมาดึงแววไว้แล้วก็ลากมาตรงนี้พยายามไขใส่ทางตัวของมาร์กี้ไว้แล้วลากเข้ามาบอกมาเล่นในน้ำพุแต่เวฟชิปไหลเข้ามาแล้วในจังหวะนี้ไถเข้ามาต่อมาร์กี้ยังตีอยู่ลูกนูมีเคียวมาสับเกียวมาสายในเข้ามาแล้วดึงกลับมาเล่นน้ำพุแต่ขอตีคนก่อนอยากตีคนก่อนและมาแน่นอนครับหนึ่งต่อหนึ่งครับเบกันสามตีเสริมขึ้นมา
ตีเสมอมาจนได้ครับจาก
เออเวอร์ซี่ตาทำอะไรอ่ะกี่เลย
มีดาร์คเลเยอร์ในมือครับจากประสบการณ์การพากย์กว่า แปดพันหกร้อย ล้านแมตช์ครับตรงนี้ครับมาดูว่าเขาจะบวกกันต่อและเต่าเอ็กครับกำลังจะโดนและรวบมาสามเพื่อดิวี่แล้วเก็บเต่าเอ็กได้ก่อนเลยครับมาร์กี้มาด้านขวา เก็บตัวของนางคานาชิไม่ได้โอ้โหแล้วสกิลมาเบิร์สใส่ครับคอมโบเอลอีจากฝั่งเบคอนไทม์คอมโบของจอยมาแบบบิ๊กบึ้มตีคนและก็ตีบ้านครับสิ่งก่อสร้างอยู่ข้างหน้าครับและเก็บมาจนได้ครับในเกมที่สองครับ
ก็จบเกมสามไปแล้วนะครับไหลโฟตั้งแต่ช่วงต้นเกมยันกลางเกมนะครับ โดนนำไปค่อนข้างเยอะแล้วก็โดนปิดเกมเดี๋ยวเราไปรอลุยกันต่อเกมสี่นะ เจอพี่หมูนี่เหนื่อยตลอดเลย ลุย เอ็ม ซี
ชีวิตครับแต่ยังไม่เสียรูปเกมครับที่ตัวเองได้เปรียบครับจากสองทางที่ได้มาจากฝั่งของบุรีรัมย์ครับดู replay เนี่ยเนี่ยจังหวะเดินหน้าและทีเผลอครับโอ้โหแล้วฟิกดึงมาปุ๊บแล้วยืนคู่กันครับมาที่ครับ
ดูอะไรแม่งดูแบบเร็วนะ
ล้มเลยหายไปเลยครับเนี่ยจากการใช้ combo damage
บามาแต่เพื่อนไม่อยู่แล้วโอ้ยแม่นครับลิก
โอ้จะหลุด
แล้วไปเกินเล่นเซอร์ไพรส์ครับโอ้แล้วลิกกี้หลุดจังหวะนะตรงนี้ฮะไม่มีดิสเกตครับตอนนับเวลาดิสเกตเพิ่งโหลดโดนนับเวลาครับและเดียววี่ครับเรียบร้อยล้มลงไปนอนครับแล้วโดนไดขึ้นมาจังหวะสั้นๆนิดเดียวเองขอซะหน่อยโอ้ไม่ให้นั่นก็ไม่ให้อ่าแล้วเรียบร้อยครับเบคไทม์ครับเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งครับ
เกมนี้ก็ ยื้อดีนะเจอกงเจอกอสผมว่าแบบเล่นได้ดีนะครับแต่ว่าอีกทีมเขาค่อนข้างนิ่งมาก ไปนั่งดูเขาดีใจกัน ไปรอรับน้องๆกัน ไปเก็บของ
ยังในดอกไม่ได้ค่ะหรอ
ดูดูหายตัวแม้คุยกับรุ่นใหญ่กันหน่อยเรียกว่าหัวตารางก็การันตีที่หนึ่งแล้ว เจอกันเพย์ออฟเป็นไงบ้างครับวันนี้
ตึงครับ
ตึงเหรอ
บุรีรัมย์
ตอนแรกนึกว่าจะไฮโนโรมนะมีการโยก
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนไฮโนโรมนี่
แก้กันง่าย
เต่าเป็นคนแนะนำผมนะที่ผมจะบอกให้ไฮโนโรมเนี่ยเล่นคิดคนแรกนี่น่าเป็นเต่าเต่าเป็นคนคิดว่าแบบเออมันเล่นได้มันเก่ง แล้วตอนหลังก็มีเรื่อยๆไว้จุกในแข่ง เจอกันครับเต่า
เจอกัน
ครับ
จุ๊บจุ๊บ โค้ชเต่าเอ็กแห่ง ROV ประเทศไทย
โกดโกดเมสซี่เมสซี่
โค้ชไม่ได้บอกเออ
เมสซี่เมืองไทยก็ จบวันนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นไงบ้างปอ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Buriram United Esports ด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่เราเล่นกันเพื่อสุขภาพนะก็สำหรับแต้มคะแนนนี้ก็ไม่ได้มีผลต่อการเข้าเพย์ออฟครั้งนี้นะครับก็เล่นกันเหมือน scrim ซ้อมทีม warm up นะยังไงเดี๋ยวของจริงเราต้องเจอกันที่เพย์ออฟแน่นอนฝากทุกคนเป็นกำลังใจและฝากเชียร์น้องๆในเพย์ออฟนี้ด้วยนะครับฝากคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะเพราะว่า คลิปนี้ก็คง ลงก่อนเพย์ออฟอยู่แล้วก็เผื่อ มีจังหวะน้องๆจะได้มานั่งอ่านกำลังใจจากทุกคนกันนะวันนี้เป็นยังไงบ้างครับก็จบแล้วกับเบคอน week นี้ก็ได้เราได้เข้าเพย์ออฟมาตามเป้าเนอะแต่ว่า เจอเฮียหมูยังโดน
เฮียหมูเขายังโหดอยู่เหมือนเดิม ไว้เราไปแก้แค้นเพย์ออฟฝาก เชียร์พวกเราด้วยนะครับวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ไบเทคไลท์นะครับผม
ได้ครับเจอกันใหม่
เจอกันใหม่ครับ
บ๊ายบายครับ
เบื้องต้นไม่น่ามีอะไรพวกนี้ ตั้งปลุกด้วยนะตอนตอนเช้าตื่นนอนอ่ะ
ไม่ตั้ง
ไม่พวกนี้ของหน้าแผนกทุกคนเขาไปกันหมดเขาเยอะไง
ยามหนักจัดเลยไม่ตั้ง
ยามจน